ค่านิยม สิบสอง ประการมีอะไรบ้าง เราไปดูกันนะคะ ข้อหนึ่ง รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ซื่อสัตย์ เสียสละ อดทนได้ ข้อสาม กตัญญูพ่อแม่ สุดหัวใจ ข้อสี่ มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา ข้อห้า รักษาวัฒนธรรมประจำชาติ ข้อหก ไม่ขาดศีลธรรมศาสนา ข้อเจ็ด เรียนรู้อธิปไตยของประชา ข้อแปด รักษาวินัยกฎหมายไทย ข้อเก้า ปฏิบัติตามพระราชดำรัส ข้อสิบ ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ ข้อสิบเอ็ด ต้องเข้มแข็งทั้งกายใจ ข้อสิบสองไซคิดอะไรให้ส่วนรวม เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าทำไมเราต้องเรียนรู้ค่านิยม สิบสอง ประการ เพราะว่าช่วยให้เราทุกคนสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข รู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เราไปทบทวนกันอีกครั้งด้วยการร้องเพลง ค่านิยม สิบสอง ประการกันนะคะเด็กๆ
ค่านิยมหลักคนไทย สิบสอง ประการ หนึ่งรักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่ สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียน เพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรม ประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรม ศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษาวินัย กฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระร ชดำรัส สิบไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ สิบเอ็ด ต้องเข้มแข็ง ทั้งกายใจ สิบสองใจคิดอะไรให้ส่วนรวม
แล้วอย่าลืมทำตามกันนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ